สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ ณ นครไพศาลี จุดกึ่งกลางของราชคฤห์มหานคร แห่งขุนเขากับสาวัตถีนครหลวงแห่งอารยัน ในพุทธกาลนั้นเป็นที่ประทับแรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จออกจากกรุงราชคฤห์ นำภิกษุทั้งสิ้นไปจำพรรษา ณ พระเชตวันมหาวิหารที่สร้างขึ้นถวายเป็นการเฉพาะตามคำทูลอาราธนาของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พระสัมมาสัมพุทธเจ้านำภิกษุสาวกออกจากกรุงราชคฤห์ไปจำพรรษา ณ พระเชตวัน ในการเดินทางครั้งนั้น สงฆ์สาวกทุกรูปต่างประพฤติตนมั่นคงอยู่ในพระวินัยเป็นอันดี เดินสำรวมนะท่าน ระวังจะเหยียบบรรดาสัตว์ตัวเล็ก สัตว์ตัวน้อยบนพื้นเข้า เราจะระวังทุกฝีก้าว เมื่อถึงคราวหยุดพัก ณ ที่ใด ภิกษุทั้งหลายก็พร้อมเพรียงกันให้ความเคารพตามวัยและหน้าที่ของกันและกัน ท่านนั่งพักตรงนี้ให้หายเหนื่อยก่อนเถอะ ขอบใจมาก กลุ่มพระภิกษุฉัพพัคคีย์ผู้ซึ่งไม่รู้การประมาณตน ท่านก็หาใบไม้ใบหญ้ามาปูลาดเป็นอาสนะด้วยเถิด ในหมู่สงฆ์ยังมีพระภิกษุหกรูปที่เรียกว่าพระฉัพพัคคีย์ ซึ่งเป็นผู้ไม่รู้การประมาณตน กระทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมขึ้น เฮ้อ เหนื่อยจริงๆ ที่นี่นั่งไม่สบายเลยท่าน พื้นแข็งเหลือเกิน ทนอีกหน่อย พอถึงไพศาลี พวกเราก็จะสบายกันแล้ว ทำไม มีอะไรดีๆ เหรอ เราได้วางแผนเด็ดๆ ให้พวกท่านมีที่พักสบายๆ ไว้แล้วนะสิ ตัวแทนพระภิกษุฉัพพัคคีย์ออกเดินทางล่วงหน้ายังไพศาลี ฮะ ดีจังเลย เราเมื่อยไปหมดทั้งตัวแล้ว อยากนอนพักให้สบายๆ เต็มที หัวหน้ากลุ่มพระฉัพพัคคีย์เห็นแก่ประโยชน์ของตนและพวกพ้อง ได้วางแผนให้ศิษย์ล่วงหน้าไปก่อน เพื่อจับจองเสนาสนะไว้ให้พวกตนพัก พวกเจ้าเดินเร็วๆ หน่อยสิ เดี๋ยวพวกเขาก็เดินมาทันหรอก โอ้ย เหนื่อยจะแย่แล้ว พักสักนิดไม่ได้เหรอ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราไปจองที่กันไม่ทัน พระภิกษุฉัพพัคคีย์ได้เข้าพักยังเสนาสนะที่ท่านเศรษฐีเตรียมไว้สำหรับพระอัครสาวก ศิษย์พระฉัพพัคคีย์เร่งล่วงหน้ามาถึงไพศาลี ก็จับจองเอาเสนาสนะดีๆ ที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจัดเตรียมไว้สำหรับพระอัครสาวกและภิกษุสูงอายุพักเอาไว้หมด เอ้ย ในที่สุดก็มาถึง จองตรงนี้ล่ะนะ เฮ้อ สบายจริงๆ เลย ดีนะเนี่ยที่เราล่วงหน้ามาก่อน ไม่งั้นคงไม่มีโอกาสได้พักที่ดีๆ อย่างนี้แน่เลย ครั้นครบค่ำสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จมาพร้อมภิกษุรูปอื่นๆ พระสารีบุตรและเหล่าพระภิกษุเดินทางมาถึงอย่างที่พักในเวลาพลบค่ำก็เดินทางมาถึงไผ่สาลี ภิกษุพรรษาน้อยต่างก็หาที่พักตามโคนไม้ด้วยความประมาณตนว่าเสนาสนะที่เศรษฐีเตรียมไว้นั้นเพื่อเป็นที่พักของพระอัครสาวกและภิกษุสูงอายุแต่แล้วก็ไม่เป็นดังที่คาดไว้เสนาสนะเหล่านั้นพระฉัพพัคคีได้เข้าไปพักอาศัยเรียบร้อยแล้ว อ้าวแล้วนั่นใครไปพักในเสนาสนะนั่นล่ะไม่ใช่ที่พักของพระสารีบุตรหรอกหรือ เฮ้อช่างไม่ประมาณตนเสียเลยจริงๆ พระสารีบุตรและหมู่ภิกษุเจริญภาวนาใต้ต้นไม้ตลอดทั้งคืน เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นพระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกเสนาบดีของพระพุทธเจ้าก็มิได้ปริปากบ่นแต่อย่างใดกลับนำพระภิกษุบริวารอาศัยโคนต้นไม้แทนมาเถอะเราไปพักตรงโคนต้นไม้นั่นก็ได้ที่ไหนๆก็เหมือน พระฉัพพัคคีไม่ประมาณตนเสียเลยหากไม่ประมาณบุคคลพึงเคารพเช่นนี้ต้องกราบทูลพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกจากเสนาที่ประทับมายังพระสารีบุตรและหมู่สงฆ์ใช่แล้วแม้พระธรรมเสนาบดียังต้องมาเจริญภาวนาใต้ต้นไม้ไม่สมควรเลย และแล้วเหตุไม่สมควรนี้ได้ปรากฏในข่ายพระญาณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในรุ่งสางพระพุทธองค์ทรงเสด็จออกจากเสนาสนะที่ประทับพระสารีบุตรและภิกษุทั้งหลายก็ถวายอัญชลี สิ่งอันเกิดขึ้นในหมู่สงฆ์นี้ทำให้พระองค์ทรงสลดพระทัยยิ่งนัก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายมาประชุมกัน ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ภิกษุทั้งหลายยังไม่มีความยำเกรงถ้าหากเราปรินิพพานไปแล้วภิกษุทั้งหลายจะเป็นอย่างไรพระพุทธองค์มีรับสั่งให้ภิกษุมาประชุมกันทรงตรัสถึงเหตุดังกล่าวและติเตียนพระภิกษุฉัพพัคคีนั้นอีกทั้งทรงตั้งคำถามขึ้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายหากมีอาหารน้ำและที่อยู่อันประณีตภิกษุประเภทใดเล่าควรได้รับสิ่งเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลายกราบทูลแตกต่างกันไป ภิกษุทั้งหลายต่างหาคำตอบจากคำถามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสถามขึ้นในที่ประชุม ต้องถวายแก่ภิกษุวรรณกษัตริย์พระเจ้าข้า ควรให้ภิกษุจากตระกูลพราหมณ์ก่อนพระพุทธเจ้าข้า ควรให้เป็นระดับชั้นจากพระอรหันต์ลงมาพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระผู้ใหญ่ที่เจริญด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิต่างหากเล่า จึงเป็นผู้สมควรได้รับการเคารพยกย่องนั้น พระสารีบุตรอัครสาวกควรได้รับเสนาสนะถัดจากเรา พระสารีบุตรและหมู่สงฆ์น้อมรับโอวาทแห่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่กลับต้องอยู่โคนต้นไม้ตลอดคืน เพราะพวกเธอขาดความยำเกรง องค์พระศาสดาทรงประทานโอวาทในการกระทำไม่สมควรนั้น ด้วยการระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ตรัสว่า ในกาลก่อนแม้สัตว์เดรัจฉานยังคำนึงถึงการปฏิบัติข้อนี้ จึงพยายามเลือกหาผู้มีอายุและคุณธรรมสูงกว่าในหมู่ตน เพื่อแสดงความเคารพยำเกรงกัน เจ้านกต่อว่าเจ้าช้างที่ทำให้ต้นไม้ไหวสั่นสะเทือน ติตติรชาดกเป็นชาดกที่สอนคุณธรรมในเรื่องการมีความอ่อนน้อมให้ความเคารพต่อผู้อาวุโส ดังนั้นแล้ว พระพุทธองค์ทรงนำติตติรชาดกขึ้นแสดง ในอดีตกาล ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ยังมีสัตว์สามชนิด คือช้าง ลิง และนก อาศัยอยู่ด้วยกันในบริเวณใกล้ต้นไทรใหญ่กลางป่า สัตว์ทั้งสามต่างถือดีประพฤติตนตามชอบ ไม่ยำเกรงกันและกัน ช้างอย่างข้าถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ไม่ยำเกรงใครอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อุ๊ยอุ๊ย คัน คันอีกแล้ว พักนี้คันบ่อยจัง
เจ้าลิงชอบเล่นซนแกล้งเจ้าช้างทุกครั้งที่มีโอกาส ถูตรงต้นไม้นี่แหละ สะใจดี ค่อยหายคันหน่อย ช้างเอาสีข้างถูกับต้นไม้ โดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน ฟ้าถล่มถล่มถล่ม โอ้ย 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 สั่นสะเทือนไปหมดแล้ว เจ้าช้างนี่เอง เอาอีกแล้วนะ ทำไมเจ้าไม่ไปถูกับต้นไม้ที่ไม่มีสัตว์เขาพักอาศัยล่ะ ถูแรงอย่างนี้รังข้าพังหมด เอา คันที่ไหนก็ต้องเกาที่นั่น กว่าจะวิ่งไปเกาที่ต้นอื่นนะ ไม่ทรมานแย่หรือ ไม่สนใจ เจ้าลิงเก็บรังมดแดงเพื่อที่จะนำไปโยนใส่เจ้าช้าง ข้าจะถูที่ต้นไม้ต้นนี้แหละ เจ้าเดือดร้อนนักก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นซะไป ส่วนเจ้าลิงก็ถือว่าตนมีความคล่องแคล่วว่องไว ปีนป่ายต้นไม้เก่ง จนช้างไล่จับไม่ทัน ชอบเล่นซุกซนใกล้ช้างด้วยการขว้างปาด้วยกิ่งไม้ ผลไม้บ้าง อย่างสนุกสนานทุกวัน อุ๊ย นั่นเจ้าช้างเสร็จแน่ๆ อยู่ๆ ก็มาให้แกล้ง นี่แน่ นี่แน่ ยังไม่พอ ตามมาอีกลูก โอ้ย อะไรหล่นใส่หัวเนี่ย เจ้าช้างโดนรังมดแดงที่เจ้าลิงโยนลงมา มันทั้งเจ็บและแสบคันไปทั้งตัว เจ้าลิงนี่อีกแล้ว หยุดแกล้งสักที ถ้าให้ข้าโมโห เดี๋ยวเจ้าจะหนาว
อุ๊ย หนาวหนาวหนาวจัง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเจ้าแน่จริงก็จับข้าให้ทันก่อนเถอะ แต่เอ๊ะข้าว่ากิ่งไม้มันคงโดนเบาไปสำหรับเจ้า เอาอันนี้เลยดีกว่า รังมดแดง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าของชอบของเจ้าใช่ไหมเหรอ รังมดแดง โอ้โอ้กลัวกลัว แสบแสบ เป็นไง ทั้งแสบทั้งคัน วิ่งหางจุกตูดไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เจ้านกแกล้งเจ้าลิง โดยการถ่ายรดหัวเจ้าลิง ส่วนนกแม้จะเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กที่สุด แต่ถือดีว่าบินได้ ก็ชอบบินแล้วถ่ายรดหัวลิงบ่อยครั้ง พบเป้าหมายไป ปล่อยอาวุธ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโดนหัวเจ้าลิงพอดีเป๊ะ เจ้านกบ้ามาอึรดหัวข้าอีกแหละ เป็นไงล่ะจ๊ะ หอมหวานไหม สมน้ำหน้า ชอบมาเขี่ยรังข้าดีนัก ฝากไว้ก่อนเถิด อย่าให้ข้าบินได้บ้างแล้วกัน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ในบางครั้งนกก็ถ่ายรดหัวช้างบ้างเหมือนกัน เจ้านกแกล้งเจ้าช้าง โดยการถ่ายรดหัวและจิกบนหลัง บางครั้งก็แอบบินไปจิกหลังช้างบ้าง เจ้าช้างก็ทำอะไรไม่ได้ คอยแต่เอางวงโยนกิ่งไม้ไล่นก ไม่เป็นอันปกติสุข ว่ายังไงเจ้าช้าง โดนจิกพิฆาตเข้า น้ำตาไหลเลยล่ะสิ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยรำคาญ เจ้าเลิกก่อกวนสักทีได้ไหม เอาก็ที่เจ้ายังรังควานข้าได้ ข้าก็รังควานเจ้ากลับไปได้เหมือนกัน ชอบคันนักใช่ไหม ข้าจิกเอาให้หายคันเลย เอาไหมล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าลิงเริ่มเบื่อกับความวุ่นวายที่ต้องทะเลาะกับช้างและนกทุกวัน เจ้านกบ้าจะร้องเสียงดังทำไมเนี่ย ข้ากำลังนอนหลับฝันหวานอยู่เลย โอ้ยรำคาญ เมื่อไหร่ป่าจะสงบสุขสักที <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าตื่นกันหมด เจี๊ยกเจี๊ยก ให้ตายเหอะ อยู่แบบนี้ไม่มีความสุขเลย สุขภาพจิตแย่ เซ็งเซ็งเจี๊ยกเจี๊ยก นานวันเข้า สัตว์ทั้งสามก็เริ่มรู้สึกเบื่อ และอยากอยู่กันอย่างสงบ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เฮ้ย เบื่อ ข้าว่าพวกเราหยุดทะเลาะกันเถอะ เซ็งใช่ไหมะข้าก็เซ็งเหมือนกัน ลิง ช้างและนกต่างคุยกันอย่างสงบ เพื่อต้องการหาผู้นำที่อาวุโสมากที่สุด อยู่อย่างสงบก็ดี พวกเจ้าจงฟังต่อไปนี้ ข้าจะเป็นผู้นำพวกเจ้าเอง เพราะข้าตัวใหญ่กว่า พวกเจ้าจงเชื่อฟังข้า ป่าจะได้สงบสุขสักที เฮ้ย มันจะมากไปแล้วเจ้าช้าง ข้าอายุมากกว่าเจ้า ต้องเรียกพี่ลิง เข้าใจไหม พี่ลิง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  ต้องเชื่อฟังพี่ เข้าใจไหมน้องช้าง เจี๊ยกเจี๊ยก ข้าต่างหากที่แก่กว่าเจ้า ดูต้นไทรนี่สิ ตอนข้าเด็กๆนะ ต้นไทรสูงแค่ท้องข้าเองนะ ต้นไทรใหญ่ที่สัตว์ทั้งสามตัว ใช้เป็นเครื่องมือในการคำนวณอายุว่าใครแก่กว่ากัน เวลาข้าเดินผ่านมันยังถูถูที่ท้องข้าอยู่เลย จักจี้จะตาย ข้าต้องเกิดมาเจอต้นไทรนี่ก่อนเจ้าแน่ๆ ผิดซะแล้ว ข้าเห็นก่อนเจ้าอีก ข้าเห็นมันมาตั้งแต่ต้นยังเล็กๆ เตี้ยกว่าท้องเจ้าด้วยซ้ำ ตอนข้าเด็กๆนะ ข้ายังเด็ดกินยอดไทรสบานสบาย ต้นไทรสูงไม่ถึงศอก ข้าเกิดก่อนเจ้าแน่ๆ เจี๊ยกเจี๊ยก เมื่อสาว่าลิงเกิดก่อนช้าง เพราะรู้จักต้นไทรก่อน ก็เหลือเพียงอายุของนกเท่านั้นที่ยังเป็นปริศนา ตอนเจ้าช้างยังเล็ก ต้นไทรมีความสูงแค่ท้องของมัน เมื่อข้ายังเด็กนะ ตรงนี้ยังไม่มีต้นไทรหรอก มีแต่ในป่าใหญ่โน่น ข้านี่แหละที่ไปกินลูกไทรที่นั่น แล้วก็มาถ่ายไว้แถวนี้ ต้นไทรมันก็งอกมาจากอึที่ข้าถ่ายไว้นี่แหละ ข้าเป็นพี่พวกเจ้าแน่ๆ เรียกข้าว่าพี่ใหญ่สิ น้องรอง น้องเล็ก โห เจ้านกอายุมากกว่าจริง ๆ ด้วย งั้นเจ้าก็เป็นพี่รองนะน้องช้าง เจี๊ยกเจี๊ยก ได้เลยพี่ใหญ่พี่รอง เจ้าลิงเห็นต้นไทรตั้งแต่ต้นอย่างเล็กๆ และได้เด็ดยอดไทรกินเป็นประจำ เมื่อรู้ลำดับอาวุโสทั้งสามก็เลิกแกล้งรังแกกัน หันมาสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เหนื่อยไหมพี่ใหญ่พี่รอง มานั่งบนหลังข้าสิ เดี๋ยวข้าจะพาไปหาผลไม้อร่อยๆ เจี๊ยกเจี๊ยก ดีเลยน้องช้าง พี่ปวดแขนอยู่พอดี เจ้าเดินไปทางซ้ายมือนะ เมื่อวันก่อนนะข้าเห็นกล้วยหวีกำลังงามๆเลย เจ้าต้องชอบแน่ๆ ดีดี พี่จะได้ไปหาหนอนแถวโน้นกินด้วย เจ้านกเป็นผู้ที่ไปกินลูกไทรแล้วถ่ายลงพื้น ต้นไทรจึงงอกขึ้นมา แถวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ไปเลยน้องช้าง สัตว์ทั้งสามตัวใช้ชีวิตอย่างผาสุก เมื่อหมดอายุขัยก็ไปจุติใหม่พร้อมกันทั้งหมด เมื่อตรัสติตติรชาดกจบแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้โอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้สัตว์เดรัจฉานยังเคารพให้เกียรติกันและกัน เธอทั้งหลายมาบวชในพระธรรมวินัยที่เรากล่าวไว้ดีแล้ว เพราะเหตุใดจึงไม่เคารพกันยำเกรงกัน สัตว์ทั้งสามเมื่อรู้ลำดับอาวุโสก็ให้เกียรติมีความเคารพซึ่งกันและกัน บัดนั้นทรงห้ามภิกษุผู้มีพรรษาน้อย กีดกันเสนาสนะอันใช้พักอาศัย ต่อพระภิกขุผู้มีพรรษามากกว่าตน ภิกษุใดละเมิดต้องอาบัติทุกกฏ ต่อมาในสมัยพุทธกาลช้างได้กำเนิดเป็นพระโมคคัลลานะ ลิงได้กำเนิดเป็นพระสารีบุตร นกเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า